สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกับช่องบน YouTube นะครับ FaithThaiStory นะครับช่วงแอดมินเล่าเรื่องครับวันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธสาวกในพุทธประวัติให้ท่านได้ฟังนะครับเป็นเรื่องของพระมหากัจจายนะเถระนะครับพระมหากัจจายนะเถระเนี่ยจะมีลักษณะที่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับจะเป็นลักษณะที่มีลักษณะที่อ้วนท้วนนะสมบูรณ์นะครับคนไทยเนี่ยก็เลย เคารพนับถือนะครับแล้วก็เชื่อว่าท่านจะประทานลาภมากนะครับเนื่องจากว่าท่านมีลักษณะที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับที่จริงแล้วเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเอตทัคคะด้านผู้มีลาภมากนะครับที่จริงแล้วก็คือพระศรีวลีนั่นเองส่วนพระมหากัจจายนะเถระเนี่ยเป็นเอตทัคคะในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดารนะครับก็ไม่อยากให้สับสนนะครับ เรื่องราวนะครับผมก็เลยจะมากล่าวในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมท่านถึงมีลักษณะรูปลักษณ์อย่างนั้นนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้ทำการอุปสมบทแล้วก็เป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับเดิมนั้นนั้นนะครับท่านก็เป็นบุตรของพราหมณ์ในตระกูลกัจจายนะนะครับซึ่งเป็นปุโรหิตนะครับหรือที่ปรึกษาของพระราชานะครับเป็นที่ปรึกษาของพระราชา พระเจ้าจันทปัชโชตแห่งกรุงอุเชนีนะครับเดิมนั้นท่านชื่อว่ากัญจนะนะครับมีรูปร่างที่สง่างามนะครับมีเสน่ห์ต่อต่อผู้พบเห็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าท่านดูสวยงามและมีความเป็นสง่าอย่างมากนะครับจนกระทั่งท่านได้เจริญวัยนะครับจนจนเรียนจบไตรเพทนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะครับก็บิดาของท่านก็ได้ถึงแก่กรรมนะครับท่านก็เลยได้รับตำแหน่งปุโรหิตนะครับแทนบิดาก็คือเป็นที่ปรึกษาของพระราชาแทนบิดานั่นเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งจนกระทั่ง เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยได้ ได้ออกบวชแล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับก็มีเรื่องราวการธรรมเทศนาของท่านเนี่ยโด่งดังไปนะครับจนถึงกรุงอุเชนีนะครับพระเจ้าจันทปัชโชตเนี่ยก็เลยมีพระราชประสงค์นะครับที่จะกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์เนี่ยเสด็จสู่กรุงอุเชนีเช่นกันเพื่อต้องการฟังธรรมนะครับก็เลยรับสั่งให้ปุโรหิตกัจจายนะเนี่ยไปกราบทูลอาราธนามาที่กรุงอุเชนีนะครับ พระปุโรหิตนะครับกัจจายนะก็เลยขอ เอาโอกาสนี้นะครับกราบทูลลาแล้วก็ขออนุญาตในการอุปสมบทด้วยนะครับพระองค์ก็ อนุญาตนะครับก็เลยได้เดินทางไปพร้อมบริวารอีกเจ็ดคนนะครับรวมเป็นแปดคนนะจนกระทั่งไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้แสดงธรรมนะครับเมื่อแสดงธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ทั้งแปดคนนะครับนักเดินทางทั้งแปดคนก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะครับเมื่อเป็นดังนั้นแล้วก็เลย ขอพระพุทธองค์นะบวชให้ก็คือเป็นวิธีการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือพระพุทธเจ้าได้อุปสมบทให้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับทางพระมหากัจจายนะเถระเนี่ยก็เลย ขออาราธนาพระพุทธองค์เนี่ยไปยังกรุงอุเชนีนะครับเพื่อไปแสดงธรรมโปรดชาวเมืองนะครับพระพุทธองค์ก็เลยตรัสขึ้นว่ากัจจายนะเธอจงไปกันเองเถิดเมื่อเธอไปถึงแล้วพระเจ้าจันทปัชโชตและชาวเมืองก็จะเกิดศรัทธาขึ้นเองนะครับเรื่องราวนี้เนื่องจากว่าพระมหากัจจายนะเนี่ย เป็นผู้ที่แจ่มแจ้งในธรรมอย่างมากนะครับแล้วก็สามารถอธิบายธรรมเนี่ยที่ลึกซึ้งเนี่ยให้ดูง่ายและฟังง่ายแล้วก็ทำให้ผู้คนศรัทธาได้โดยง่ายนะครับก็เลยได้รับการแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดารนะครับก็คือว่าใครได้ฟังธรรมจากท่านเนี่ยก็จะศรัทธาได้โดยง่ายนั่นเองนะครับทีนี้มาถึงจุดเรื่องราวที่ทำไมท่านนะครับถึงมีลักษณะที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับดู ดูแบบเป็นคนอ้วนๆนะครับที่จริงแล้วท่านมีร่างกายที่มีสง่านะครับแล้วก็มีเสน่ห์ต่อทุกๆคนที่ที่ได้พบเห็นนะครับเรื่องราวนะครับมีอยู่ว่าดังนี้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ พระมหากัจจายนะเถระเนี่ยก็ เดินทางนะครับไปแสดงธรรมอย่างที่ต่างๆนะครับก็ไปเจอกับเศรษฐีนะครับบุตรเศรษฐีคนหนึ่งนะครับที่เมืองโสเรยะนะครับซึ่งก็ชื่อว่าโสเรยะนะครับเหมือนชื่อชื่อเมืองเลยนะครับ บุตรคนนี้นะครับที่เป็นบุตรเศรษฐีเนี่ยเมื่อเขาได้เห็นนะครับเมื่อได้เห็นพระมหากัจจายนะเถระแล้วนะครับ ก็ รู้สึกนะครับ พอใจในร่างกายนะครับแม้ว่าท่านเนี่ยก็ห่มจีวรบิณฑบาตในเมืองนะครับก็เกิดจิตเป็นอกุศลนะครับขึ้นมานะครับก็เลยกล่าวขึ้นว่างามจริงหนอพระเถระรูปนี้น่าจะเป็นภรรยาของเราหรือไม่ก็ขอให้ภรรยาของเรามีสีผิวกายเหมือนพระเถระนี้ คือคิดเป็นทางอกุศลนะครับก็คืออันนี้ก็เลยทำให้เกิดอาเพศขึ้นมานะครับด้วยอกุศลจิตอย่างนี้นะครับทำให้เพศชายของเขานะครับได้หายไปนะครับกลายเป็นหญิงทั้งหมดทั้งร่างกายเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอับอายอย่างมาก โดยที่ก็ไม่มีใครรู้นะครับเขาก็เลยรีบลงจากยานพาหนะนะครับแล้วก็เดินตามกองเกวียนพ่อค้าไปยังเมืองตักกศิลานะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตในเมืองตักกศิลานั้นจนกระทั่งได้เป็นภรรยาของลูกชายเศรษฐีในเมืองนั้นนะครับอยู่ร่วมกันจนมีบุตรอีกสองคนนะครับแต่เดิมแล้วนะครับ โสเรยะเนี่ยก็มีภรรยาอยู่แล้วนะครับก็มีบุตรด้วยกันมาก่อนแล้วด้วยนะครับเป็นมีบุตรด้วยกันอยู่สองคนนะครับและครั้งนี้ก็กลายเป็นภรรยานะครับก็มีบุตรอีกสองคนก็รวมเป็นสี่คนนะครับทำให้ในชาตินี้นะครับเขาก็เป็นทั้งพ่อและแม่เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์เลยนะครับ ต่อมานะครับพระมหา กัจจายนะเนี่ยก็ได้จาริกมาเผยแพร่ธรรมนะที่เมืองตักกศิลานะครับเมื่อโสระยะรู้เข้านะครับก็เลยกล่าวเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตนนะครับให้กับสามีได้ฟังนะครับหลังจากนั้นนะครับสามีของ ของโสระยะนะครับก็ได้มาทำการกราบขอขมานะครับพร้อมกันนะต่อพระเถระมหากัจจายนะนะครับเมื่อท่านได้ทรงทราบนะครับท่านก็ยกโทษให้นะครับไม่ถือสาเอาโทษนะครับหลังจากที่พระมหากัจจายนะได้ยกโทษให้แล้วนะครับเพศหญิงของเขาก็หายไปนะครับหายไปก็กลายเป็นเพศชายเหมือนเดิมนะครับเขาก็เลยเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระเถระอย่างยิ่งนะครับก็เลยรู้สึกว่าตนเองนั้นมีความแปลกในชาตินี้นะครับเป็นทั้งหญิงและชายก็เลยคิดว่าไม่ควรจะครองเพศฆราวาสอีกแล้วจึงได้มอบบุตรทั้งสี่คนเนี่ยให้บิดามารดาได้เลี้ยงดูต่อไปนะครับส่วนตนเองนั้นก็ได้ทำการขอบวชในสำนักพระเถระมหากัจจายนะนั่นเองนะครับแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เช่นกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ พระมหากัจจายนะเถระนะครับก็นอกจากว่าจะมีโสระยะนะครับที่ได้เกิดจิตอกุศลขึ้นมาณตอนนั้นนะครับ ก็ทำให้เหล่าเทวดาแล้วก็มนุษย์เนี่ย ซึ่งได้เห็นท่านเนี่ย เวลาท่านเดินมานะครับจาริกมาเนี่ยเห็นเห็นแต่ไกลนะเขาก็พากันกล่าวว่าพระบรมศาสดาของพวกเราเสด็จมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นพระพุทธเจ้านะครับเพราะว่า รูปลักษณ์นะครับของพระเถระมหากัจจายนะเนี่ยมีความงดงามและสง่างามอย่างมากนะครับเมื่อเป็นดังนั้นแล้วนะครับพระมหากัจจายนะก็พิจารณาเห็นโทษนะครับที่จะเป็นเกิดจิตอกุศลต่อเหล่าผู้คนและเทวดาต่างๆนะครับจึงได้อธิษฐานจิตเนรมิตร่างกายของท่านนะครับให้เปลี่ยนแปลงผิดแปลกไปจากเดิมนะครับร่างกายจากที่เคยสง่างามเนี่ยก็ย่นย่อต่ำเตี้ยลงนะครับท้องป่องนะครับหมดความสวยงามนะครับดังที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับเราพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็จะสร้างรูปท่านเนี่ยลักษณะที่เป็นลักษณะอ้วนท้วนสมบูรณ์นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ เป็นเหตุนะครับที่ทำให้ท่านเนี่ยดูอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับที่จริงแล้วนะท่านก็มีลักษณะที่สง่างามมาก่อนนะครับก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะครับใครที่ไม่เคยได้รับฟังเรื่องนี้นะครับถ้าท่านชอบนะครับก็สามารถกดติดตามช่องผมได้นะครับที่ช่องนี้นะครับ FaithThaiStory แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook ครับภารกิจเที่ยววัดนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ